ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมป๋ายุทธ Channel นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ มีพายุลมแรงนะวันนี้ก็ เลยจะ ขออนุญาตมาสำรวจความเสียหายนะครับ ฝั่งโรงเรียน นนทรีวิทยานะครับว่ามีเสียหายกี่จุดนะครับ อ่า เนี่ยครับเดินเข้ามาจุดแรกก็เจอเลยครับ นะครับ เข้ามาจุดแรกก็เจอเลยนี่นะครับข้างศาลพระภูมิ ทางเข้าโรงเรียนเลยครับ กิ่งนนทรีนะครับหักลงมานะครับ กิ่งนนทรีเนี่ย นะครับหักลงมาเยอะเลยครับ ลงมาหลายจุดนะครับอันนี้คือจุด ทางเข้ามาจากโรงเรียนนะครับ นี่ครับ นะครับ ทางฝั่งนี้นะครับ เมื่อเข้ามานะครับเข้ามาตรงนี้ก็เจอนี่เลยครับ สายไฟ นะครับเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ก่อนนะครับสายไฟ นะครับ โดน นี่ครับ โดนกิ่งของ อ่านนทรีนะครับพาดลงมานี่ครับหัก นะครับ บริเวณหน้าหอประชุมสุริยาฉายมุนินมนานะครับเนี่ยต้น นนทรีนี่นะครับ โอ้ล้มแล้วเลยนะหน้าไปหมดหักนะครับ อันนี้หักเลยนะครับกิ่งใหญ่ด้วยนะครับ กิ่งใหญ่มากนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับนี่ อยู่ข้างหอประชุมเลยนะครับ ข้างหอประชุมเลย โอ้น่ากลัวมากครับ ถือว่าเป็น วาตภัยครั้งใหญ่นะครับของ โรงเรียนนนทรีวิทยาสพมกทมสองกรุงเทพ นะครับ นี่ครับหน้าตึกสาม นี่ครับ หน้าตึกสามนี่โอ้ กิ่งนี่ล้มลงมาทับโคเวอร์เวย์เลยนะครับ นะแต่โชคดีที่โคเวอร์เวย์ยังไม่เป็นไรนะครับ กิ่งใหญ่เลยครับ นี่ครับโอ้ กิ่งใหญ่มากครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยที่มาจาก ซอยนี้เนี่ย เต็มหมดครับ โอ้โหนี่กิ่งหนึ่ง นะครับนี่กิ่งหนึ่งนี่กิ่งนี้ยังเล็กอยู่นะครับ นู่นนะครับข้างบนนู่น นะครับข้างบน เห็นไหมครับโอ้โห นี่ครับ นี่อีกจุดหนึ่งครับจุดใหญ่เนี่ยจุดใหญ่เลยนะครับต้นโพ ต้นโพนะครับ ต้นโพอยู่คู่โรงเรียนนนทรีวิทยามานี่นานมากแล้วนะครับ นะ ที่เราเรียกว่าแยกศาลาต้นโพนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า มันโค่นลงมายังไงครับ โอ้เนี่ยครับต้นโพทั้งต้นเลยนะครับ อยู่หน้าตึกสี่ นะครับอยู่หน้าตึกสี่เนี่ย ต้นโพทั้งต้นโค่นลงมาเลยครับ นี่ครับ ต้นโพทั้งต้นโค่น ดีนะครับไม่ไม่ศาลายังอยู่ นี่นะครับนี่ โอ้โหต้นโพทั้งต้นนี่หงายลงไปเลยครับ ตรงนี้ทำความเสียหาย cover way นิดนึงครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห น่ากลัวครับ ในต้นโพนี่โค่นไปเลย นะครับ โอ้โหต้นโพต้นใหญ่นี่โค่น นะครับ ดูไม่มีรากแก้วเลยนะครับ รู้สึกว่าเหมือนไฟจะช็อตนะครับ นะครับ รู้สึกว่าเหมือนไฟจะช็อต ตรง นะครับ โอ้ นี่นะครับ เหตุ วันนี้วันที่ยี่สิบพฤษภาคมนะครับ เมื่อคืนนี้ที่กรุงเทพในฝนตกหนัก นะครับแล้วก็มีลมพายุเข้ามานะครับวันนี้ที่โรงเรียนนนทรีวิทยาเนี่ยนะครับ สภาพเป็นอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับอันนี้คือ จุดจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก หลายๆจุดนะครับนะ หลายๆจุดเลยนะครับ ต่อไปนี้เด็กรุ่นใหม่ก็คงจะไม่เห็นต้นโพต้นนี้แล้วนะครับ นะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าแยกศาลาต้นโพ เด็กม หนึ่งนะครับที่เข้ามาใหม่ก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ เหลือแต่ความทรงจำเท่านั้นนะครับ เด็กครับผ่านมาหน้าบริเวณ ตึก สองนะครับอาคารสองเนี่ยนะครับ จะมีกิ่งนนทรีหักอยู่เป็นระยะระยะเนี่ยครับ หักลงมานะครับ นี่ แม้กระทั่งนะครับ ริมสนาม เนี่ยครับต้นนนทรีต้นนั้นเนี่ยเอ็นเลยครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆว่า เกิดอะไรขึ้น ลมถึงได้มาฝั่งนี้เนี่ยแรงมาก นะครับ โรงเรียนไม่ได้ตั้งอยู่ที่กลางทุ่งนานะครับก็อยู่ ก็มีหมู่บ้านล้อมรอบนะครับ แต่ลมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เข้ามาแรงเหมือนกันนะครับหมุนมาแรงมาก นะครับ นี่ครับต้น ต้นนนทรีต้นนี้เนี่ย นะครับต้นใหญ่ ล้มลงมาทับ ต้นพิกุล ต้นพิกุลนะครับ นะ ทุก ตอกซอกซอยนี่ก็จะมี กิ่งไม้ใบไม้นี่หักลงมาเกือบหมดนะครับ นู่นครับด้านใน ด้านในนั่นก็มีครับ นู่นครับด้านในนู่น ที่หลังอาคารหนึ่งนะครับ เนี่ยกิ่งต้น พญาสัตบรรณนะครับเหมือน เหมือนโดนลิดทิ้งเลยครับ โอ้โหหักกันแบบ งานใหญ่เลยครับงานนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับ โอ้งานใหญ่เลยครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นครับ อันนี้คือหน้าโรงยิมนะครับ กิ่งต้น นนทรีนะครับหน้าโรงยิมครับ หน้าโรงยิมหน้าอาคารหนึ่งนะครับ หักลงมาทับสายไฟ นะครับนี่ครับ แล้วมีอีกจุดจุดหนึ่งครับโอ้โหจุดนี้ใหญ่เลย น่าจะเป็นต้น มองไกลๆน่าจะเป็นต้นชมพูพันทิพย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับนี่นอน ตะแคงซ้ายอยู่เลยนะครับ ต้นชมพูพันทิพย์ครับยกล้อเลยครับ โอ้ต้นใหญ่อยู่ข้างสนาม บาสนะครับข้างสนามบาสนะครับ ไม่มีรากแก้วนะครับนี่โอ้ต้นใหญ่เลย ดีนะครับที่ไม่ไป ไปโดนบ้านคนนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นะครับอยู่ข้างสนามบาสนะครับ แล้วก็นี่บริเวณเนี่ย หน้าอาคารหนึ่งข้างแนวครับ นี่ อ่า ไปไหนก็เจอแต่กิ่งไม้ครับนี่ต้นนี้ ใหญ่มากนะครับพอๆกับ ต้นโพที่อยู่ตรงศาลานั่นเลยนะครับนี่อันนี้ โค่นยกล้อขึ้นมาเลยครับ ยกล้อเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างโรงยิมครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่น่ากลัวนะครับ ข้างนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษานะครับในต้นก้ามปูยักษ์นะครับล้มลงมานะครับ ไม่มีรากแก้วเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ล้มลงมานะครับพาดอยู่กับห้องน้ำ นะครับ พาดอยู่กับห้องน้ำตรงนี้ครับ ต้นต้นใหญ่ครับนี่มีต้นไม้ใหญ่สามต้นที่ล้ม นะครับ นี่ ดีนะครับโชคดีมากที่ไม่ไม่โดน คนอื่นนะครับแล้วก็ อยู่ในช่วงที่โรงเรียนยังไม่เปิดนะครับ ถ้าไม่งั้นวันนี้ก็คงจะต้องปิดโรงเรียนนะครับ นี่ เสียหายเกือบ ทั้งโรงเรียนนะครับ และอีกจุดจุดหนึ่งนะครับอีกจุดจุดหนึ่งนี่คือแผงเหล็ก นะครับเห็นไหมครับแผงเหล็กกั้น สนามฟุตซอลนะครับ ล้มลงมาเลยครับเนี่ยยาวๆเนี่ย เมื่อก่อนมันเคยกั้นตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยล้มเลยครับ นะครับ แผงเหล็ก ที่กั้นอยู่ข้างสนามฝั่ง เนี่ยครับฝั่งสนามฟุตซอลเลยครับ นะครับแผงเหล็ก โอ้โหนี่อันตรายครับ ยังไม่ไปดูข้างหลังตึกสี่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่จะลองไปดูสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ย แผงเหล็กจะกั้นอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเรามาเข้าแถว หน้าเสาธงเนี่ยครับหน้าเสาธงอยู่ตรงนี้ นะครับมองมาก็จะเห็น แผงกั้นตรงนี้ นะครับแผงกั้นตรงนี้เลยนะครับ เออ นะครับ เนี่ยทั่วบริเวณนี่มีแต่กิ่งนนทรีหักเท่านั้นเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย เพราะกิ่งนนทรีนี่ก็จะ เปราะนะครับอุ้มน้ำ ไม่ไหว นะครับหนัก นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับฝั่ง บ้านพักครูนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ ผมแจ้งแล้วว่าได้ยินเสียงกิ่งไม้หักนะครับ จะพาข้ามไปดูว่า ฝั่งบ้านพักครูเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ฝั่งโรงเรียนเนี่ย กิ่งไม้คงต้องใช้เวลา เคลียร์หลายวันพอสมควรนะครับนอกจากมีต้นใหญ่ด้วยมีกิ่งใหญ่ แล้วก็มีจำนวนมาก นะครับมีจำนวนมากเพราะนั้นก็ คงจะใช้เวลาเคลียร์อยู่หลายวันพอสมควร นะครับ อ่า ถือเป็นลมแรงครับแล้วก็เป็น วาตภัยที่ ครั้งใหญ่พอสมควรนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นเฉพาะว่ากิ่งนนทรีหัก อาจจะมีโค่นบ้างนะครับแต่ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะพา ไปดูฝั่งบ้านพักครูนะครับเดี๋ยว ตามผมไปเลยครับ ครับขณะนี้ผมมาถึงบ้านพักครูแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจว่าในนี้มีอะไรบ้างครับที่หักโค่นนะครับ นะครับเจออันแรกเลยครับกิ่งนนทรี นะครับหัก โค่นลงมา หักนะครับหักไม่ใช่โค่น นะครับ หักลงมาในปิดทางนี้เลยครับ ปิดทางเข้านี้เลยครับ แล้วแล้วก็จุดใหญ่นี่ครับ ต้นไทร นะครับต้นไทร นะครับโอ้ นะครับ หักคล่อมศาลาครับ นะครับหักคล่อมศาลาเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคงต้องตัดหมดนะครับ นะครับ นะครับหักหักคล่อมลงมานะครับ ไม่โดนศาลานะครับ นี่ครับ โอ้ ดินมันชุ่มๆนะครับ นะครับ แล้วก็คงจะได้เวลานะครับตัดสักทีนะครับมาตัดโอ้ศาลาก็ ก็ได้รับความเสียหายครับ โอ้กิ่งนี้นี่เฉียดไปนิดนึงครับนี่กิ่งนี้เนี่ย เฉียดตรงนี้มานิดนึงครับเนี่ย โอ้ถ้าเข้าผ่ากลางในศาลา พังแน่ครับ นี่ครับ ปิดเส้นทางนี้เลยครับ นี่ ทางนี้มานี่นะครับนี่ ปิดเลย นะครับ นะครับ ศาลายังยังอยู่ดี นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นวาตภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับของโรงเรียนนนทรีวิทยานะครับซึ่งได้รับความเสียหายพอสมควร นะครับต้นไม้ต้นไร่นะครับหักโค่น นะครับก็ ตอนนี้เวลาหกโมง กว่านะครับหกโมงนิดๆนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้มีไฟดับก็เลย เช้ามาก็เลย สำรวจดูว่า มีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับนะเพื่อนครูก็ได้ ส่งรูปลงเฟซลง ไลน์มาให้ดูนะครับว่าเมื่อคืนนี้ที่โรงเรียน เสียหายอย่างไรนะครับผมก็เลย ได้ถือโอกาสเข้าไปสำรวจ แล้วก็ถ่ายมาให้ท่านดูนะครับวันนี้ก็ ก็เลย ได้เห็นภาพนะครับนะ โชคดีที่ไม่ใช่เวลาเปิดเรียนนะครับก็ยังมีเวลาที่จะ เคลียร์กันอยู่นะครับ ก็ให้ทุกท่านระมัดระวังตัวนะครับช่วงนี้ฝนหนักฝนแรงเมื่อคืนก็ ฟ้าร้องทั้งฟ้าร้องทั้งลมนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ป๋ายุทธ Channel ด้วยนะครับ และแฟนเพจ Facebook ป๋ายุทธครับสวัสดีครับ